หนูเป็น เอฟ ซี ลุงนะครับ โอ้ขอบใจมากลูกนะแหมดีใจเหลือเกินนะครับ หนูชอบที่ลุงสอนมาก โอ้ขอบใจจริงๆลูกนะนะครับ หนังสือ Smile สองนะครับ ในส่วนที่เป็นหนังสือเรียนนะครับ ข้อที่หกครับผมคำสั่งบอกว่า listen ให้ฟังนะครับ and และ number ก็คือให้เขียนหมายเลขกำกับลงไปที่ the pictures นะครับที่รูปภาพ ดังนั้นมาฟังคลิปเสียงเลยครับผม
Students' Book, Unit five, Lesson one. Exercise six. Listen and number the pictures.
Number one. What's the weather like today?
It's windy.
Number two. What's the weather like today?
It's hot.
Number three. What's the weather like today?
It's raining.
Number four. What's the weather like today?
It's cold.
Number five. What's the weather like today?
It's sunny.
Number six. What's the weather like today?
It's snowing.
นะครับเหมือนที่คุณครูสอนไปเมื่อกี้นะครับ what is หรือว่า what's the weather like today นะครับ เพราะเขาลดคำว่า is ให้เหลือแต่ what's นะครับ the weather like today สภาพอากาศเป็นเช่นไรนะครับ วันนี้นะครับ หรือวันนี้อากาศเป็นเช่นไรนั่นเองนะครับ number one นะครับ ใส่หมายเลขหนึ่งลงไปก็คือ it's windy นะครับ อากาศมีลมแรงนะครับ it's hot อากาศร้อน it's raining ฝนกำลังตก It's cold อากาศหนาว It's sunny นะครับ แดดจ้า และก็ It's snowing หิมะกำลังตก ดังนั้นเราก็ต้องไปดูภาพนะครับ คุณครูก็เลยนำมาเขียนให้ว่า number one นะครับ It's windy ลมแรงนะครับ เพราะลมพัดใบไม้ลู่ลมอยู่ number two หมายเลขสองนะครับ มีพระอาทิตย์แสงจ้าอย่างนี้ต้อง it's hot นะครับ อากาศร้อนมาก number three นะครับ หมายเลขสามมีเมฆครึ้มอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีสายฝนหล่นลงมา it's raining นะครับ ฝนตก number four นะครับ หมายเลขสี่นะครับ อากาศมีหิมะอยู่ที่พื้นนะครับ it's cold อากาศหนาว หมายเลขห้านะครับ ผมมีดวงอาทิตย์เหมือนกันแต่ดวงอาทิตย์แสงไม่จ้าเหมือนหมายเลขสองดังนั้นให้จำว่า it's sunny นะครับ แปลว่ามีแดดนะครับ หรือว่าแดดสว่างสดใส ถ้าแปลว่าแดดจ้ามันก็คล้ายกับ hot อีกนะครับนะต้องแปลว่าแดดสว่างสดใสก็ได้นะครับ ส่วนตรงนี้เห็นชัดเจนนะครับ มีหิมะนะครับ ก็ it's snowing นะครับ หิมะกำลังตกนะครับ ผมให้ลูกๆจำสภาพอากาศนะครับ เพราะว่าเรียนมาหลายหน้าเลยนะครับนะเกี่ยวกับสภาพอากาศ ไปต่อครับ ข้อที่ เจ็ด ก็บอกว่า work with a partner นะครับ work แปลว่าทำงาน with แปลว่ากับ a partner แปลว่าเพื่อนนะครับนะเพื่อนร่วมงานร่วมงานในที่นี้ก็คือเพื่อนร่วมชั้นเรียนนั่นเองนะครับในหนังสือเนี่ย take turn นะครับ ผ่านมาหลายหน้าแล้วนะครับ ที่คุณครูสอน แปลว่าผลัดกันนะครับ to ask เพื่อถาม and และ answer เพื่อตอบนะครับ ถามว่า what is the weather like today วันนี้สภาพอากาศเป็นเช่นไรนะครับ ก็ดูตามภาพนะครับ ภาพนี้ตอบว่าอะไรครับนักเรียน It's hot นะครับ What's the weather like today? ภาพที่สองตอบว่าอะไรครับ It's cold นะครับ What's the weather like today? ภาพที่สามตอบว่าอะไรครับ It's นะครับ sunny ภาพที่สี่ครับ What's the weather like today? It's snowing นะครับ What's the weather like today? ภาพที่ห้า It's windy และภาพที่หกนะครับ What's the weather like today? It's raining นะครับ นักเรียนจำได้แล้วหรือยังครับ ถ้าจำไม่ได้ก็หยุดคลิปคุณครูฟังหลาย ๆ รอบนะครับ แล้วคำแปลก็ลองนึกดูนะครับว่า hot แปลว่าอะไร cold แปลว่าอะไร sunny แปลว่าอะไร snowing แปลว่าอะไร windy และก็ raining นะครับ แปลว่าอะไรนะครับ ตามที่คุณครูได้สอนมา จบหน้า ห้าสิบห้า
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.